การทำบุญตักบาตรเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นการสละความตระหนี่ออกจากใจ คนที่ทำเช่นนี้ได้ต้องมีใจรักการให้เป็นพื้นฐาน และเข้าใจเรื่องบุญ แต่การทำบุญไม่ได้จำกัดว่าจะต้องตักบาตรเท่านั้นถึงจะได้บุญ เพราะการทำบุญมีหลายวิธีที่เราเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการ และทำได้ทั้งทางกาย ทางวาจาและทางใจ หลายคนเข้าใจผิด เวลาทำบุญส่วนใหญ่จะนึกถึงเฉพาะการตักบาตร ถวายสังฆทาน เพราะบุญนี้ใครๆก็ทำกัน เป็นประเพณีที่ดีงามสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จนทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องบุญมาชี้นำเปรียบเทียบการทำบุญตักบาตรกับการทำบุญกับพ่อแม่ ถ้าคนเข้าวัดทำบุญจะรู้เลย เพราะพระท่านจะสอนให้ทำบุญกับพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ทรงยกย่องเปรียบเทียบว่า บิดามารดาเป็นพรหมของบุตร เป็นพระในบ้าน ที่เราทราบความหมายเหล่านี้ก็ล้วนมาจากการเข้าวัดทำบุญ หรือคนเข้าวัดศึกษาธรรมะนำมาถ่ายทอดนั่นเอง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยท่านสอนว่าทำบุญกับพระที่ไหนๆก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้าน พ่อแม่เรานี่แหละอย่ามองข้ามท่านไป การดูแลบุพการีได้บุญเยอะ ทำบุญตักบาตรร้อยครั้งยังไม่เท่าทำดีกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียว การดูแลบุพการีทำดีกับพ่อแม่นั้นได้บุญเยอะมาก เคยได้ยินไหมว่าทำบุญตักบาตรร้อยครั้งไม่เท่าทำดีกับพ่อแม่เพียงแค่ครั้งเดียว ทำบุญมามากมายขอพรมาหลายวัด แต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเลย รู้หรือไม่ว่า พรที่ประเสริฐที่สุดคือพรที่กล่าวจากปากของบิดามารดา ฉะนั้นหากอยากได้บุญอยากมีชีวิตดี ไม่จำเป็นต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เริ่มจากการทำบุญกับบุพการีของท่านก่อน เพราะท่านคือผู้มีพระคุณ หลายคนไปบริจาคมูลนิธิต่างๆ แต่ทำไมชีวิตก็ไม่เจริญ ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรสักที เป็นเพราะไม่เคยดูแลปรนนิบัติอะไรให้พ่อแม่เลย ข้าวสักจานไม่เคยตักให้ท่านทาน อาหารสักอย่างไม่เคยทำให้ท่านกิน อย่างนี้แล้วบุญกุศลจะเกิดขึ้นได้อย่างไร วิธีทำบุญกับพ่อแม่พระในบ้าน การดูแลทั่วไปให้ท่านกินอิ่ม นอนหลับสบายถือเป็นสิ่งที่ลูกๆควรจะปฏิบัติ แค่เรื่องเล็กน้อยอย่างทำอาหารให้ท่านทาน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ อย่างดูแลยามเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออย่างการทำกับข้าวไปวัด มีหลายคนทำกับข้าวไปวัดทำบุญได้ แต่ไม่เคยทำกับข้าวให้พ่อแม่กินเลย เราควรทำอาหารแล้วแบ่งให้พ่อแม่ทานก่อน จากนั้นค่อยแบ่งไปทำบุญที่วัดถึงจะถูก เวลาอุทิศบุญแผ่เมตตาทุกครั้ง จะต้องอุทิศบุญไปให้พ่อแม่ก่อน การอุทิศบุญไปให้พ่อแม่ก่อน ก็จะยิ่งได้บุญกุศลยิ่งขึ้น โดยคำกล่าวอุทิศมีว่า อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ฉะนั้นหากอยากขอพรให้ชีวิตสมหวัง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสรรหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน เริ่มจากการทำบุญกับบุพการีของท่านก่อน คนเป็นพ่อแม่มักจะรู้เสมอว่า ลูกชอบกินอะไร อยากได้อะไร แต่ลูกมักจะไม่ค่อยรู้ว่า พ่อแม่ชอบอะไร สิ่งที่ท่านเคยทำให้เรามา ก็ควรจะทำให้ท่านบ้าง หาซื้ออะไรที่ท่านชอบกิน ของอะไรที่ท่านอยากได้ก็ซื้อมาให้ท่าน ในวันพิเศษเช่นวันเกิด ก็ซื้อของขวัญวันเกิดมาให้ท่าน ไม่จำเป็นต้องเป็นของที่มีมูลค่ามากมาย แค่มีใจนึกถึงอยากจะให้ พ่อแม่ก็ดีใจมากพอแล้ว พ่อแม่ไม่ใช่อะไรรถที่พอเสียไปแล้วจะมีของใหม่มาทดแทน ถ้ามีพี่น้องหลายคนแล้วหน้าที่ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ ต้องเป็นของคุณจงอย่าใช้คำว่าภาระ เพราะไม่มีพ่อแม่คนไหนที่บอกว่าลูกคือภาระ ดังนั้นการตอบแทนบุญคุณ การดูแลท่านยามแก่ชราเป็นสิ่งที่เราควรทำ อย่ามาคิดกตัญญูตอนที่ไม่มีท่านแล้ว คนรวยจริงคือคนที่มีเงิน สามารถเลี้ยงดูตนเองและพ่อแม่ให้อยู่อย่างสุขสบายได้ ไม่ใช่คนที่เอาเงินพ่อแม่ที่หามาอย่างยากลำบากมาใช้ แล้วบอกว่าตัวเองรวย พ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามา ดังนั้นเมื่อเราโตขึ้นแล้วมีหน้าที่การงาน และพอมีกำลังทรัพย์ ก็ควรที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ซึ่งการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็สามารถทำได้หลายอย่าง ทั้งการดูแลเอาใจใส่ให้ความสำคัญ และพูดคุยกับท่าน และทำให้ท่านมีความสุขสบาย ทั้งภายนอกไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย อาหารการกิน และสบายทั้งภายใน มีความสุข มีสุขภาพจิตที่ดี ดังนั้น ใครที่รู้ตัวว่ายังทำหน้าที่ของลูกไม่ดีพอ เริ่มใหม่ตั้งแต่วันนี้ยังไม่สาย กลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ เอาใจใส่ท่านให้มากๆ ซึ่งคุณจะได้รับรอยยิ้มและความสุขทางจิตใจ ที่หาจากที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน วิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ดีที่สุดตามคำสอนของพระพุทธองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เปรียบเทียบบิดามารดาไว้ว่า เปรียบเสมือนพรหมของบุตร เพราะท่านรักใคร่เมตตา มีกรุณา มุทิตาและอุเบกขาต่อบุตร อีกทั้งยังเปรียบเทียบพ่อแม่ไว้ เช่นบุรพาจารย์ คือครูคนแรก คอยอบรมแนะนำสั่งสอน และเปรียบพ่อแม่ไว้เป็นเช่นอาหุไนยบุคคล คือบุคคลผู้ควรแก่การบูชา ซึ่งการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อย่างแท้จริงนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำตอบแทนได้ไม่ง่าย แก่ท่านทั้งสองท่าน ทั้งสองท่านคือใคร คือมารดาบิดา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรพึงประคับประคองมารดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง พึงประคับประคองบิดาด้วยบ่าข้างหนึ่ง เขามีอายุมีชีวิตอยู่ตลอดหนึ่งร้อยปี และเขาพึงปฏิบัติท่านทั้งสองนั้นด้วยการอบกลิ่น การนวด การให้อาบน้ำและดัด และท่านทั้งสองนั้นพึงถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองข้างของเขานั่นแหละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การกระทำอย่างนั้นยังไม่เชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งบุตรพึงสถาปนามารดาบิดาในราชสมบัติ อันเป็นอิสรปัตในแผ่นดิน เป็นพระเจ้าจักรพรรดิใหญ่ อันมีรัตนเจ็ดประการมากหลายนี้ คือจักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว มณีแก้ว นางแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว การกระทำกิจอย่างนั้นยังไม่ชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว หรือทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยง แสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย ส่วนบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้สมาทานตั้งมั่นในศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีล ให้สมาทานตั้งมั่นในศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ ให้สมาทานตั้งมั่นในจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาสามปัญญา ให้สมาทานตั้งมั่นในปัญญาสัมปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล การกระทำอย่างนั้นย่อมชื่อว่าอันบุตรทำแล้ว และทำตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นจะเห็นว่า การปรนนิบัติดูแลบิดามารดาภายนอก การมอบทรัพย์สมบัติให้ท่านมากมายแค่ไหน แม้แต่การมอบความเป็นใหญ่ให้ท่านเพียงไรก็ตาม ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการตอบแทนท่านอย่างแท้จริง เพราะเป็นการตอบแทนโดยการให้ทรัพย์สมบัติหรือความสุขต่างๆ ในทางโลกเท่านั้น แต่การตอบแทนที่แท้จริงและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อบิดามารดา ที่บุตรพึงกระทำคือ หนึ่ง หากบิดามารดาเป็นผู้ไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็จงชักนำท่านให้เกิดความศรัทธา สอง หากบิดามารดาเป็นผู้ไม่มีศีล ก็จงชักนำท่านให้ตั้งมั่นอยู่ในศีล สาม หากบิดามารดาเป็นผู้มีความตระหนี่ถี่เหนียว ก็จงชักนำท่านให้บริจาคทาน หรือการสละทรัพย์ต่างๆ สี่ หากบิดามารดาเป็นผู้ขาดปัญญา ก็จงชักนำท่านให้ทำสมาธิภาวนา เพื่อให้ท่านเกิดปัญญา การตอบแทนบิดามารดา ด้วยการชักนำท่านให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ด้วยศีล ด้วยจาคะ ด้วยปัญญานั้น จะเป็นเหตุให้บิดามารดา มีโอกาสบรรลุธรรมได้ในภายภาคหน้า การกระทำในสี่อย่างนี้จึงถือได้ว่า เป็นการตอบแทนบิดามารดาอย่างแท้จริง และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวของท่านเอง แต่อย่างไรก็ดี การปฏิบัติดูแลบิดามารดาในภายนอก เช่นการดูแลท่าน การช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆเป็นต้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรกระทำอยู่แล้วในฐานะของบุตร แต่จะให้ดีที่สุดก็ควรพึงกระทำในสี่อย่างควบคู่กันไปด้วย คือการชักนำท่านให้เข้าถึงศรัทธา ศีล จาคะและปัญญา เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณอย่างสูงสุดนั่นเอง ขอขอบคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ